ค่ะ
อ่ะ เดี๋ยวก่อนนะครับผมผมถ่ายถ่ายคลิปแป๊บหนึ่งอ่าหรือว่าเลยครับ
ก็เติมน้ำเป็นน้ำดื่มสะอาดหรือน้ำกรองไม่เอาน้ำประปานะคะ
ครับผม
เติมขีดกลาง มันจะมีสามขีด
เดี๋ยวขออนุญาตก่อนแม่ดูก่อนนะเดี๋ยวเดี๋ยวทำไม่เป็น
อาจจะมีสามขีดนะคะ
อ่ะ
เติมขีดกลางน้ำดื่มสะอาด
เติมขีดกลาง
เปิดเหมือนกล่องกระปุกข้าวทัพเปอร์แวร์ค่ะ ง้างนิดนึง แล้วก็เอาขึ้นมาแบบนี้ นะคะ เติมน้ำเข้าไป ทีนี้ถ้าเปลี่ยนน้ำทุกวันก็เทน้ำออกค่ะ แล้วผึ่งปากเหมือนกระปุกข้าวเราเลยแบบนี้นะคะ ปิดให้สนิทเวลาเติมน้ำแล้ว แบบนี้ ดันเข้าไปที่เครื่องตรงๆนะคะ มันไม่มีล็อกค่ะ เข้าไปตรงๆให้สุดก็คือตรง เวลาถอดก็คือจับเครื่องมือนึง จับกระปุกมือนึง แล้วก็ดึงแบบนี้นะคะ ลองเปิดดูก็ได้ เปิดแบบนี้ งัดขึ้นนิดนึง
เออ
อ่า ใช่ค่ะ แล้วก็เปิดออก
เปิด
นี้แล้วก็เติมน้ำดื่มสะอาดให้
ก็ใส่น้ำให้ถึงครึ่ง ครึ่งอันนี้
ครึ่งครึ่งกระปุกขีดกลาง
ค่ะ ที่สองเหรอ ใช่ ๆ ขีดสอง แล้วก็ปิดไป แล้วก็เสียบไว้เหมือนเดิม
แล้วเสียบเข้าไปตรงๆที่เครื่องดึงได้เลย เข้าไปอย่างเงี้ยเลย
ดันเข้าไป
ใช่ค่ะ อันนี้ก็คือวิธีการเติมน้ำ เตรียมน้ำเรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปคือท่อลม ถ้ากลับไปอะค่ะ ท่อลมก็คือเสียบค้างเครื่องไว้ครั้งเดียว หลังจากนั้นก็จะถอดเมื่อเราเอาไปล้างนะคะ ท่อลมจะเป็นหน้าตาแบบนี้ จะมีชิปดำๆนะคะ ตัวเครื่องเขาก็จะมีล็อกของเขาไว้สำหรับเสียบชิป เราหมุนชิปให้ตรงค่ะ อยู่ฝั่งนี้แล้วก็หมุนดำๆมาฝั่งนี้ แล้วก็เสียบเข้าไปตรงๆนะคะ แบบนี้ แล้วหมุนได้ตามการนอนวางท่อ เวลาออกบีบ แล้วดึงนะคะ เวลาล้างขั้นตอนการล้างท่อ เอาแช่ในกระมังหรือว่าสบู่นะ ใช้เป็นน้ำสบู่น้ำ น้ำยาอาบน้ำเจือจางนะคะ แช่ในกระมังทิ้งไว้สักสิบห้านาที เอาน้ำยากรอกใส่ท่อค่ะ แล้วเขย่าเขย่า
อันนี้เดือนหนึ่งล้างที
แล้วก็ ใช่ แนะนำว่าเดือนหนึ่งล้างครั้งหนึ่งนะคะ
สาย
แล้วก็ตาก ทีนี้พอตากมันจะมีพวกละอองน้ำอะค่ะติด มันอาจจะยังไม่แห้ง เพราะมันแห้งยาก เพราะเราจะไม่ตากแดด กันพวกยางเสื่อมนะคะ
ครับ
เวลาจะเป่านะคะ เครื่องก็เสียบเหมือนทุกปกติเลยค่ะ เสียบเอาชิปดำๆเสียบที่ล็อกนะคะ เสร็จแล้วก็ วิธีการไล่ไอ้น้ำก่อนใช้งานนะคะ ถ้ามีไอ้น้ำค้างท่อ เปิดทิ้งได้เลยค่ะ ลมมันก็จะเป่าตลอดนะคะ ตัวท่อเป็นท่อขดลวดไล่ไอ้น้ำอยู่แล้ว สักพักสักห้านาทีเดี๋ยวมันก็แห้ง มันก็จะติดอยู่อย่างเงี้ยค่ะ ติดไปสักห้านาทีเดี๋ยวมันก็แห้ง เวลาเราจะหยุดลม กดปุ่มนี้หนึ่งครั้ง มันก็จะหยุด ปุ่มนี้จะเป็นปุ่มเริ่ม เริ่มหนึ่งครั้ง หยุดหนึ่งครั้งนะคะ ปุ่มเริ่ม ปุ่มหยุด ปุ่มปิดเครื่อง อยู่ปุ่มเดียวกันหมดเลยนะคะ อันนี้คือการต่อท่อลมเข้ามาแล้ว ขั้นตอนสุดท้ายคือใส่หน้ากาก อันนี้เวลาใส่ก็มันจะอยู่หน้าตาแบบนี้
ค่ะ
อันนี้คือหน้าศีรษะของคนไข้นะคะ
อือฮึ ๆ
เป็นแม่เหล็ก นี้เอาออก ก็สวมคล้องคอเข้าไปปุ๊บ แล้วก็เอาแม่เหล็กมาติด ปรับให้กระชับพอดีหน้านะคะ สองเส้นพร้อมกัน สองเส้นพร้อมกัน ไม่แน่นเกิน ไม่หลวมเกิน พอใส่แล้วให้ลองเอาท่อค่ะมาต่อเช็คแรงลม ถ้ามีลม
ปรับก็คือตรงนี้ใช่ไหมครับ มันจะ
ใช่ค่ะเป็นตีนตุ๊กแก
ดึงออกแล้ว
ตีนตุ๊กแกปรับให้เข้ากับ
โอเคๆครับผม
เวลาปรับปรับครั้งเดียวก็พอนะคะ
หน้า
แล้วก็เราก็จะใช้วิธีการถอดเข้าถอดออกด้วยแม่เหล็ก
โอเคครับ
นะคะ
ครับ
ทีนี้เวลาจะเช็คแรงดันลมใส่เสร็จปุ๊บ เอาท่อลมตรงนี้ค่ะ เสียบ
ครับผม
เสียบเข้าไปตรงๆ แบบนี้
ครับ
แล้วกดเริ่มลม
อือฮึครับ
เวลาใส่ถ้าถ้าไม่รั่ว ถ้าใส่ได้ดีค่ะ มันจะไม่มีเสียงลมออกแบบนี้เลย หรือมันจะไม่มีลมขึ้นตาเลยนะคะ
อืม
อืม
ถ้ามีลมขึ้นข้างบนตา
มันจะเสียงเสียงจะเงียบเลยใช่ไหม?
จะเงียบเลยใช่ค่ะ ถ้าลมขึ้นตาให้ปรับสองเส้นบนนะคะ ถ้าลมลงใต้ใต้คางเนี้ยให้ปรับสองเส้นล่างนะคะ
ค่ะ
เท่านี้ในการใช้งาน
ครับ
กลางคืนจะไปเข้าห้องน้ำแนะนำให้ไปพร้อมหน้ากากเลย ให้บิดแค่ท่อออกตรงนี้บีบแล้วดึง
อื
อ๋อ
ก็ใส่ไป
โอ
ม
พร้อมหน้ากาก
เค
เพราะว่าถ้าเวลาเราตื่นนอนกลางคืนแล้วจะไม่อยากใส่ค่ะ เหมือนกันตอนเช้าก็บีบท่อออกก่อนแล้วค่อยถอดหน้ากากนะคะ
อืม ค่ะ
มีเท่านี้ในการใช้งาน ส่วนการทำความสะอาดหน้ากากนะคะ ใช้มือจับตัวซิลิโคนตรงนี้ แล้วมันจะมีสองล็อก
ครับ
ตรงเขาเรียกว่าแกนกับตัวซิลิโคนนะคะ
ครับ
เอามือจับเอานิ้วงัดตรงแกนออกมาอย่างนี้
เอามือจับ
ได้แล้ว เมื่อกี้ทดลองแล้ว
นี้
อ๋อ
นะคะ ก็จะออกมาใช้เป็นน้ำสบู่อ่อนล้างแล้วผึ่งตากไว้แบบนี้เดี๋ยวก็แห้งตอนเย็นนะคะ
โอเค
แล้วเวลาใส่กลับก็ใส่ไปตรงๆ มันจะสังเกตด้านสามเหลี่ยมจะชนกันนี้ ให้ใช้ความรู้สึกค่ะ ถ้ามันไม่หลุดก็แปลว่าเข้าล็อกนะคะ ตัวนี้ส่วนวิธีการทำความสะอาดนะคะ ก็งัดออกมาก่อน ตัวนี้สามารถซักล้างได้ทั้งเส้นเลยนะคะ ตรงนี้ก็ได้
เข้าเครื่องซักผ้าได้ไหมครับ?
ไม่ไม่
ไม่ได้
อ๋อ
มันเป็นมันเป็นพลาสติกแล้วค่ะ
โอเค โอเค
ล้างเป็นพวกขย้ำแล้วก็ตากแดด
อา ๆ ๆครับ
ตัวนี้เป็นสิ่งเดียวที่ตากแดดได้
อาค่ะ
ที่เหลือให้ตากในร่มนะคะ
ครับ ครับ
อันนี้ก็ล้างเป็นสบู่แฟบทั่วไปอย่างน้อยเดือนละครั้งนะ
ค่ะ
ครับ
คะเพราะเราใช้เอง
ครับ
ขั้นตอนการดูแลมีประมาณเท่านี้เลยค่ะ
ส่วนตัวนี้ก็ล้าง
ล้างเป็นน้ำสบู่
วันทุกวัน
น้ำ
ทุกๆวัน
ทุกวันแล้วก็ตาก
สบู่ทุกวันนะตัวนี้ทุกวัน
หรือถ้าไม่สะดวกทุกวันก็เป็นทิชชู่เปียกก็ได้ค่ะ ที่ไม่มีแอลกอฮอล์เช็ด
อ๋อเช็ดได้
แล้วสักอาทิตย์หนึ่งเอาออกมาล้างสะอาดๆครั้งหนึ่ง
อืม
โอเค
ค่ะ
นะคะ
โอเคครับ
นี่นี่คือต่อเข้าครบวงจรการใช้งานเครื่องมีเท่านี้ค่ะ
ครับ โอเคครับ
ตั้งเรียบร้อยแล้วค่ะ